สวัสดีครับผม วันนี้มาดูดอกชมพู่ทับทิมจันทร์ครับ หลังจากเริ่มติดดอกเมื่อสองสัปดาห์ที่แล้วครับผม มาดูว่ามีการออกดอกเพิ่มแล้วก็ดอกชุดแรกพัฒนาไปขนาดไหนแล้ว นี่ครับผม ดอกที่ออกมาชุดแรกๆก็ใกล้บานแล้วครับผม แล้วก็มีชุดใหม่ออกมาเรื่อยๆแล้วครับผม นี่ครับกำลังเริ่มแทงมาเป็นดอกเล็กๆออกมาครับ ใบก็จะแหว่งๆหน่อย ผมไม่ค่อยได้พ่นยาครับผม นี่ครับ ก็มีเรื่อยๆครับผม ถ้าดูจริงๆก็มีทุกกิ่งเลยครับ อันนี้จะเป็นฝั่งด้านทิศตะวันออกเนาะ ที่เขาออกมาก่อน เยอะอยู่ ถือว่าออกมาเยอะอยู่ครับ ทุกยอดทุกกิ่ง ตามกิ่งก็มีตามปลายยอดก็มี ต้นนี้ปลูกได้สองปีหนึ่งเดือนแล้วครับ มาดูด้านฝั่งทิศตะวันตกบ้าง เมื่อสองสัปดาห์ก่อนเขายังไม่ออกดอกเนาะ นี่ครับ เริ่มมีแล้วครับ เป็นปลายยอดเล็กๆ ในกล้องผมอาจจะเห็นไม่ค่อยชัดนะครับ เขาจะออกมาที่แรกเขาจะแทงออกมาแบบนี้ก่อนครับ ก็เริ่มมีเยอะแล้วเหมือนกันครับ เล็กๆครับผม หลายรุ่นครับ เขาออก ออกดอกมาหลายรุ่น ทยอยออกมาเรื่อยๆเรื่อยๆครับ นี่ครับ ออกมาแรกๆก็แค่นี้เอง เล็กๆ เดี๋ยวไปดูดูด้านในครับผม ตามโคนกิ่ง ปลายยอด อันนี้จะเป็นดอกที่เกิดตามกิ่งครับ เวลาเขาออกดอกเขาจะออกทั่วไปหมดเลยครับ ไอ้ที่เพิ่งเริ่มเพิ่งโผล่ออกมาน้อยๆนี่ก็มีเยอะครับผม ต้องดูดีๆนะครับ โผล่มาแรกๆก็ประมาณนี้เอง เล็กๆนิดเดียว ตามโคนกิ่งเนี่ยมีหมดเลยครับผม ต้องดูดีๆครับผม ดูกันว่า ปีนี้จะได้กินไหมครับ ปีที่แล้วร่วงหมด แต่ที่แน่ๆมีห่อไว้แล้วชุดหนึ่งครับผม อย่างน้อยต้องได้ชิมแน่ครับปีนี้ ผมไม่ได้ตัดแต่งกิ่งเลยครับ ไว้กิ่งเยอะไปหน่อย ค่อนข้างทึบครับผม ถ้าดอกเขาติดเยอะจริงๆน่าจะ ทำงานยากพอสมควรครับผม น่าจะห่อยากอยู่ นี่ครับผม แดดส่องแทบไม่ถึงเลย เดี๋ยว ถ้าได้ผลผลิตปีนี้ยังไงก็เดี๋ยวพอเก็บหมดต้องแต่งกิ่งชุดใหญ่เลยครับ แต่ สิ่งที่ผมกังวลตอนนี้ก็คือ ดูครับท้องฟ้า ครึ้มมืดเลยครับผม กลัวจะมีฝนครับผม มีออกดอกแบบนี้ถ้าฝนตกหนักๆอ่ะบางทีเขาสลัดดอกทิ้งหมดเลยครับ ปีก่อนก็เจอเหตุการณ์แบบนี้แล้วครับ ดอกเต็มต้น ฝนตก สามสี่ วันติดๆร่วงหมดเลยครับ ชมพู่ทับทิมจันทร์นี่เขาโตไวมากครับผม ถ้าได้น้ำ ยิ่งโตไวครับ เหมือนเขาจะชอบน้ำฮะ อาจจะยังไม่ได้กินก็จริงครับผม แต่เขาโตไวมาก เดี๋ยวให้ดูอีกต้นนึงครับผม ต้นนี้เป็นชมพู่ยักษ์ไต้หวัน ต้นนี้ปีที่แล้วได้กินแล้วครับผม ต้นนี้ ดูสภาพใบครับ เยินหมดเลย ผมไม่ได้พ่นยา ดอกเขายังไม่มาครับผม มาเล็กน้อยอยู่ครับ เป็นดอกชุดแรกๆครับผม ดอกเขาจะมาช้ากว่าทับทิมจันทร์ทุกปีครับ อันนี้เป็น ดอกตั้งนานแล้วครับผม อันนี้ก็ ใกล้จะเก็บได้แล้วครับ เขาก็พูดถึงเขาก็มี มีผลมีดอกเกือบตลอดครับผม แต่มันไม่เยอะ แต่ ทรงต้นเขาเขาจะโตช้ากว่าทับทิมจันทร์ครับ แต่ได้กินก่อน อันนี้ปลูกหลังทับทิมจันทร์แค่สองเดือนเอง แต่ขนาดต้นนี่ ผิดกันเยอะเลย ผมปลูกไม่เยอะแล้วครับ ผมมีแค่อย่างละหนึ่งต้นเอง แต่แบบนี้ก็ดีครับผม คือมีอย่างละต้น ได้กินสองอย่าง ทับทิมจันทร์เขาโตไวกว่า แต่จะให้ผลผลิตทีหลัง ส่วนยักษ์ไต้หวันนี่ ติดผลตั้งแต่ปีแรกครับ ติดดอกแล้วดอกไม่ค่อยร่วง ก็แนะนำว่าควรปลูกทั้งสองสายพันธุ์เลยครับผม จะมีให้กินได้หลายเดือนเลยครับ